การแข่งขันที่น่าตื่นเต้น กิตติศักดิ์ กลิ่นษรนักชกชาวไทย ที่เคยเป็นแชมป์ WBA เอเชียรุ่นเวลเตอร์เวททำการกลับมาอย่างน่าทึ่งในวงการมวยโลก ด้วยการแสดงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในการชกกับนิโก้ อาลีวอนกำปั้นชาวสหรัฐหลานชายของมูฮัมหมัด อาลีลูกหลานชายของนักชกระดับตำนาน ในศึก Thrilla in Manila สองที่เกสรซิตี้ประเทศฟิลิปปินส์ กิตติศักดิ์ กลิ่นษรต่อสู้อย่างแข็งแกร่ง ตั้งแต่ยกแรกการชกของเขาเต็มไปด้วยการเดินทางยาว และการโจมตีที่แม่นยำกำปั้นชาวสหรัฐ ที่เป็นมือใหม่ ในวงการก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนเป็นการแข่งขัน ที่น่าติดตามทั้งสองฝ่ายแสดงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่ง แต่ที่น่าสนใจคือการตัดสินของกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดความพิพากษาที่น่าเห็นใจดีกิตติศักดิ์ กลิ่นษรถูกประกาศว่าเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนน เจ็ดสิบเจ็ดต่อเจ็ดสิบห้า ในขณะที่กรรมการอีกสองท่านให้คะแนนเสมอกัน เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบหก ทำให้การแข่งขันจบลงด้วยผลที่เสมอกัน แต่ที่นี่ก็คือจุดที่น่าสนใจการตัดสินของกรรมการที่แตกต่างกันนี้ ได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวางหลายคนเชื่อว่าการตัดสินนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากหรือมันควรจะเป็นการชนะที่ชัดเจนมากกว่า การตัดสินของกรรมการที่แตกต่างกันนี้เปิดโอกาสให้เกิดการโต้แย้งและการพูดถึงอย่างกว้างขวาง ทำให้ผู้ชมมวยทั่วโลกมีส่วนร่วมในการพูดถึงและแสดงความคิดเห็น สำหรับกิตติศักดิ์ กลิ่นษรกำปั้นชาวไทยการชนะนี้เป็นการชนะที่สำคัญ ทำให้สถิติชนะของเขาเพิ่มขึ้นเป็น สิบ ครั้ง ชนะน็อกหกครั้ง เสมอ สอง ครั้ง และแพ้เพียง หนึ่ง ครั้ง ส่วนนิโก้ อาลีวอนกำปั้นชาวสหรัฐ ก็มีสถิติชนะที่น่าทึ่งชนะ สิบสอง ครั้ง ชนะน็อก ห้า ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง และมีการตัดสินที่ไม่ชัดเจน หนึ่ง ครั้ง การแข่งขันนี้ได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากแฟนชาวมวยทั่วโลกมัน ช่างเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้น และน่าจดจำทั้งสองฝ่ายได้แสดงฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และทำให้การแข่งขันนี้เต็มไปด้วยความเป็นมืออาชีพ คุณคิดว่าการตัดสินของกรรมการเป็นที่ยอมรับได้หรือไม่ คุณเห็นด้วยกับผลการตัดสินนี้ หรือมีความคิดเห็นอย่างอื่น มาพูดถึงกันในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง